วันนี้ เราจะมาอธิบายกันเกี่ยวกับเรื่องของการกางฟลายชีทแล้วก็การผูกเปลนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มันเป็นทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิตในป่า นะครับ เพราะว่าในการที่เราเข้าไปพักค้างแรมในป่าเนี่ยบางครั้ง การที่ใช้เต็นท์เนี่ยอาจจะไม่สะดวกเท่ากับการที่เราใช้เปลกับฟลายชีท ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมานะครับอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์แล้วก็ลำดับขั้นตอนวิธีการต่างๆในการที่จะทำการนะครับกางฟลายชีทแล้วก็ผูกเปล ในเรื่องของอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอันนี้คือ ฟลายชีทนะครับ ซึ่งมีขนาดนะครับสามคูณสามซึ่งเป็นขนาดที่แนะนำ แล้วก็เปลนะครับ ก็มีทั้งเปลที่มีมุ้งแล้วก็อาจจะไม่มีมุ้ง ส่วนที่เห็นอันนี้ก็คือเชือกนะครับ ซึ่งมีความยาวประมาณสิบเมตรนะฮะเป็นเชือกขนาดสี่มิลลิเมตรเป็นพาราคอตนะครับ หรืออาจจะใช้เชือกร่มขนาดสี่มิลแทนก็ได้ นะแต่พาราคอตมันจะมีความเหนียวแล้วก็แข็งแรงกว่า อันนี้จะไว้ใช้ทำสันหลังคา นะครับสันหลังคาที่จะเอาไว้สำหรับกางตัวฟลายชีท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเชือกที่ใช้ขึงชายของฟลายชีทจะประกอบไปด้วยเชือกขนาดประมาณสองเมตรนะครับ ตัดเป็นเชือกร่มขนาด สองจุดห้า มิลหรือสองมิลก็ได้นะครับ เอามาตัดเป็นเส้นละสองเมตร อันนี้คือสี่เส้น ส่วนอีกสี่เส้นนี้ เอาไว้เป็นสำรองนะครับ เผื่อกรณีที่สองเมตรเนี่ยไม่พอนะครับ ที่จะผูกตามกิ่งไม้หรือที่มันอาจจะมีระยะที่อยู่ห่างออกไปก็เป็นตัวสำรอง นะส่วนนี้เป็นเชือกนะร่มขนาดเดียวกันนะครับ ประมาณ สองจุดห้า มิลหรือสองมิลเนี่ยที่จะไว้ใช้ในการขึงสันหลังคานะครับ ระหว่างสองฝั่งให้ตึงนะครับ อยู่บนเชือกสันหลังคา นะครับ ถัดไปจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะฮะซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีก็ก็แล้วแต่นะครับ อย่างกรณีของคาราบิเนอร์ อันนี้ก็จะไว้ใช้ในกรณีที่ เปลที่เราผูกเนี่ยมันอยู่มีระยะห่างจากต้นไม้มากๆก็ต้องมีเชือกแบนเป็นเชือกเสริมนะครับ นะซึ่งเชือกแบนตัวนี้ก็ ใช้ผูกเงื่อนนะครับบ่วงสายธนูรอไว้แล้วสำหรับที่จะใช้งานหรือถ้าเราไม่ใช้คาราบิเนอร์ เราก็ใช้นะครับขอนไม้ที่ตัดหาในป่านี้มาแทนก็ได้ในการที่จะใช้ทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักเชื่อมต่อเชือกนะฮะระหว่างสายเปที่ไม่พอกับสายเปที่เราเตรียมเผื่อไว้ ส่วนอันนี้ในกรณีที่เราอยากจะเสริมการใช้งานให้สะดวกขึ้น ก็จะไว้ใช้ผูกนะฮะที่ตรง จุดเริ่มต้นของนะฮะเชือกสันหลังคา อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่แนะนำว่า นะครับจะไว้ใช้ในการที่จะกางเปลและฟลายชีท อันนี้คือเชือกที่ใช้ทำเป็นสันหลังคานะครับ เหตุผลก็คือว่า เราจะได้นะครับทำให้นะฮะตัวฟลายชีทเนี่ยมันมาพาดอยู่บนเชือกสันหลังคานี้นะครับ แล้วเชือกสันหลังคานี้ก็เรามีการถักเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเป็นเงื่อนใช้ในการถักเก็บเชือก นะอันนี้ก็เวลาที่ใช้งานเราก็คลี่ออกมาได้นะครับ แล้วตัวฟลายชีทก็จะมาพาดอยู่บนสันหลังคา ซึ่งจะเป็นการลดนะฮะน้ำหนักของหูฟลายชีทถ้าเราใช้ดึงหูฟลายชีทโดยไม่มีสันหลังคาเนี่ยไอตัวฟลายชีทก็จะรับน้ำหนักมากแล้วก็ไอการที่เราจะใช้งานได้ยาวนานเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่เราจะนะฮะผูกเชือกสันหลังคานี้ทำยังไง การผูกเชือกนะครับของสันหลังคาเริ่มต้นเราก็จะเริ่มจากการที่เราเชือก อ้อมต้นไม้นะครับเอาไว้แล้วเราจะใช้เงื่อน นะที่สำคัญก็คือเงื่อนบ่วงสายธนูนะครับ ก็คือเราจะใช้เงื่อนบ่วงสายธนู ซึ่งเราได้สอนทำคลิปสอนแยกไว้ต่างหากแล้วนะครับ ที่สำคัญคือเราจะต้องนี่นะฮะเอาเชือกตัวนี้มาไว้เนี่ยคล้องตรงนี้ก่อนแล้วก็ อันนี้คือบริเวณที่เราจะใช้ นะครับเงื่อนผูกเข้าไป นะแล้วเราก็จะได้เป็นบ่วงสายธนู นะครับ ก็ แล้วก็ขึง แล้วก็พร้อมที่จะ ขึงไปฝั่งนู้นแล้ว ในกรณีที่ต้องการความสะดวกนะครับรวดเร็วในการกางครั้งต่อไปเนี่ย การที่เราจะประยุกต์ใช้อุปกรณ์เสริมตัวนี้ก็จะเป็นความสะดวกซึ่งไอ้ carabiner ตัวนี้อาจจะหาซื้อตามตลาดนัดหรือซื้อตามร้านอุปกรณ์เดินป่าที่มีราคาไม่แพงนะครับไม่ต้องรับน้ำหนักมากอะไรนะครับเป็น carabiner เล็กๆหรือเล็กกว่านี้ก็ได้ แล้วเราที่หัวเชือกเนี่ยเราผูก นะครับเงื่อนบ่วงสายธนูเล็กๆเอาไว้แล้วเราก็เอา carabiner ตัวนี้คล้องไว้ นะครับสำหรับในการที่เราไม่ต้องมาคอยนะฮะแก้เชือกหรือผูกเงื่อนทุกๆครั้งนะเวลาการใช้งานเราก็ เพียงแต่นะครับตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราก็เอาคลิป นะแล้วเราก็สามารถที่จะนะครับ รัดเอาไว้ใช้งานได้แล้ว นะครับนี่เดี๋ยวเราก็จะผูกเชือกนะครับออกไปหลังจากที่เราผูกเชือกทางฝั่งเริ่มต้นนะครับเชือกสันหลังคาฝั่งเริ่มต้นแล้วเราก็ลากเชือกนี้มานะครับเพื่อที่จะมาผูกผูกกับอีกฝั่งของต้นต้นไม้ ทางฝั่งนี้ นะฮะเราจะใช้เงื่อนอีกเงื่อนหนึ่งนะครับที่มีชื่อเรียกว่าเงื่อนคนขับรถบรรทุกเพราะว่า เราจะทำการขึงให้สันหลังคานี้มีความตึงนะเราต้องใช้เงื่อนนั้นซึ่งนะครับสามารถติดตามดูรายละเอียดในใน นะครับคลิปสอนเงื่อนนี้ได้นะครับเราก็จะผูก หลักการคือตรงที่เป็นตัวผูกฝั่งนี้นะครับจะต้องอยู่ไม่ติดกับต้นไม้นี้เยอะเกินไปนะไม่งั้นมันจะมีระยะดึงที่น้อยเกินไป นะครับ แล้วก็เวลาที่เราล้วงบ่วงก็อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับว่าเราต้อง ล้วงบ่วงไปทางนี้ นะครับ ทางปลายฝั่งเชือกตรงนี้ โอเคอันนี้ก็จะเป็นบ่วงที่เราจะใช้ทำหน้าที่เป็นตัวลอกดึง ครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราอ้อมเชือกรอบรอบต้นไม้แล้วนะครับเราก็เชือกส่วนที่เหลือเนี่ย ร้อยนะครับเข้ามาในบ่วง นะครับที่ทำหน้าที่เป็นตัว ครับปรับความตึง แล้วก็ดึง ในเมื่อเราดึงเนี่ยเห็นไหมเราจะดึงดึงให้ตึงมากเลยนะเชือกเส้นนี้ก็จะมีความตึงมากจัดความสูงให้ดี นะครับว่าเราต้องการความสูงประมาณไหน ทีนี้การล็อกอย่างที่บอกนะครับเราสามารถจะดึงจนตึง นะจนเราพอใจแล้วเราก็บีบตรงนี้ไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้ นะครับเงื่อนตัวนี้ ล็อกกลับมาเห็นไหมครับแต่เงื่อนตัวนี้มันยังใช้งานมันจะมีโอกาสรูดได้ เราจะทำการล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับโดยการที่ นะฮะนะฮะบ่วงนี้ล็อกเข้าไป ครับแล้วก็ล็อก ทีนี้ตัวนี้ก็แน่นเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็เป็นเสร็จขั้นตอนของการที่เราจะทำ นะฮะ ผูกเชือกสันหลังคา ต่อไปจะเป็นการประยุกต์ใช้นะครับเงื่อน นะครับบ่วงสายธนูที่เราได้ได้สอนไปแล้วนะฮะ ทำเป็นบ่วงนี้เอาไว้ แล้วเราจะเอาตัวนี้เชือกตัวนี้จะเป็นเชือกที่ใช้ดึงความตึงให้สันหลังคามันตึงเราจะใช้เชือกตัวนี้ไปผูก นะครับกับเชือกที่เราขึงเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นสันหลังคา นะครับโดยที่เวลาที่เราจะร้อยหูของฟลายชีทที่เป็นสันของของฟลายชีทเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นรอยเย็บตรงกลางของของเนี่ยนะฮะ ภาพฟลายชีทตรงเนี้ยเราก็จะใช้ตัวเนี้ย ซึ่งทำได้สองแบบเราจะทำเป็นบ่วงแบบนี้ก็ได้แล้วก็ร้อย อย่างนี้ก็ได้นะครับเข้าไปเวลาใช้งานก็คือเราสามารถจะถอดออกจากห่วงได้ง่าย นะห่วงตรงนี้มันก็จะนะครับจะเอาเข้าออกก็สามารถทำได้ง่ายเวลาไปใช้งานก็ใช้แบบนี้ นะครับ หรือเราจะเอาบ่วงสายธนูนี้ผูกล็อกตายตัวไว้เลยก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าความสะดวก นะนี่ก็เป็นวิธีการหนึ่ง ส่วนชายต่างๆก็ใช้ขนาดแบบเดียวกันนะครับเชือกที่เป็นชายทั้งสี่มุม เราก็จะเอาเชือกนี้ผูกร้อย นะครับด้วยวิธีการเดียวเมื่อสักครู่นี้เอาไว้เลยนะครับว่า นะฮะที่จะใช้งาน ครับเดี๋ยวเราจะเอานะฮะฟลายชีทนะครับขึ้นไป แล้วก็ ขึ้นไปติดตั้ง ทีนี้ฟลายชีทของเราก็ นะครับ ขึ้นไปพาดบนนะสันหลังคาเรียบร้อย อันนี้ก็จะเห็นแนวของสันหลังคา นี้เราก็พาดไปเรียบร้อยแล้ว ครับ ลำดับต่อไปเป็นการที่เราจะผูก ครับเชือกนะฮะที่จะขึงฟลายชีทไว้บนเชือกสันเส้นนี้สีดำเส้นนี้ เงื่อนที่จะใช้มีชื่อว่าเงื่อนพลูสิกนะครับ step แรกคือเราจะ ใช้นะครับเงื่อนนะครับผูกเป็นขดโดยการที่ปลายเชือกเนี่ยจะอยู่ฝั่งด้านนี้ นะครับแล้วเราขดเข้าไป นะครับเป็นสองขด นะครับแล้วก็ นะฮะจากนั้น เราจะสลับเชือกนะครับไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งทางด้านนู้น แล้วเราก็จะทำอีกขดที่สองนะครับ เหมือนเดิมนะฮะขดนี้เราก็จะทำ นะครับสองขดเหมือนกันรอบเส้นเชือกสัน เพราะฉะนั้นปลายเชือกฝั่งนี้มันจะไปขนานกับ จัดขดให้สวยงามให้ดีนะครับ แล้วก็ปลายเชือกสองตัวนี้มันจะขนานกันเป็นอย่างนี้ลักษณะแบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือเงื่อนที่เรียกว่าเป็นพลูสิก นะครับที่จะไว้ใช้ลูด แล้วมันจะมีแรงที่จะไม่สามารถที่จะลูดกลับไปทางนู้นได้ นะครับมันจะล็อกได้นะครับฝั่งนี้มันจะล็อก นะครับแล้วถ้าเราจะเลื่อนลูดฝั่งนี้ได้แต่ดึงกลับไปทางนี้นะครับ ล็อกให้แน่นแล้วเนี่ยดึงกลับไปทางนี้เนี่ย มันจะดึงกลับไม่ได้ นี่คือหลักของเงื่อนพลูสิกประโยชน์ของมัน ต่อไปเป็นการผูกเชือกเปลนะครับซึ่งเชือกเปลส่วนใหญ่ที่ซื้อในเมืองไทยก็จะเป็นเชือกแบนแบบนี้ วิธีการเราจะใช้เงื่อนที่สอนไปก็คือเงื่อนผูกซุงนะครับในการผูกเปล วิธีการก็คืออ้อมเชือกเปลไป รอบต้นที่เราต้องการจะผูก นะครับ จากนั้นก็คือนะฮะ ซ้อนมาข้างใต้นะครับ เชือกฝั่งปลายสั้นนี่ซ้อนมาข้างใต้ นะจัดให้ดีว่าตามระยะที่เรามี แล้วก็ตวัดไปทางนี้ นะครับแล้วก็ อ้อมมา หนึ่ง สอง นะครับหรือจะสามก็ได้แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ก็จะถูก แล้วก็ลูดใช้งานก็ลูดอย่างนี้ครับ ดังนั้น เชือกนี้ก็จะถูกหนีบไว้ นะแน่น นะครับถึงก็จะสามารถที่จะรับน้ำหนักของเราได้ ที่ไม่หลุดวิธีการแก้ก็ไม่ยากนะครับเวลาที่เราเลิกใช้งาน ก็เพียงขยับ นะก็จะเป็นเงื่อนที่ง่ายนะครับทั้งการผูกแล้วก็การแกะออก ในกรณีที่เรานะครับเจอต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ แล้วสายเปของเราเนี่ยนะครับเมื่ออ้อมไปที่ต้นไม้แล้วเนี่ย มัน เหลือระยะที่จะใช้ในการผูกเประหว่างต้นเนี่ยน้อยอย่างนี้ นะครับ นะซึ่งมันพอมัดแต่มันอาจจะไม่พอที่จะผูกเปข้ามไปยังฝั่งนู้น ก็มีวิธีการที่เราจะใช้ช่วยได้ก็คือการที่เราต้องมีอุปกรณ์เสริม ก็คือเชือกเส้นนี้ที่อธิบายไปตอนแรก นะครับก็เป็นเชือกแบน นะฮะโดยที่ เราทำเป็นบ่วงสายธนูรอไว้เลย แล้วเวลาใช้งานเราก็เพียงแต่เอามาอ้อมต้นไม้นะครับ นะฮะที่ตำแหน่งที่เราต้องการจะผูกเราก็ร้อยเชือกตัวนี้เข้าไป ในบ่วง นะครับแล้วเราก็นะครับจัดมุมให้ดีว่าเราต้องการที่จะให้เปลอยู่ตรงไหน อ่านี่ก็คือ นะครับเสร็จแล้วเรามีอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งก็คือ นะครับท่อนไม้ที่เราหาตามในป่าอะไรก็ได้ นะครับนะแต่ขอให้เป็นมีความแข็งแรงหน่อย นะครับที่จะมาใช้ วิธีการก็คือเราจะใช้นะครับ ทำเป็น ขดนะครับจำชื่อเนี่ยเงื่อนนะครับ นะฮะขดปุ๊บลงเข้าไป แล้วเราก็จะได้ เงื่อนลักษณะแบบนี้ออกมา แล้วก็เอาไม้เนี่ยสอดเข้าไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไม้ที่ใช้ได้ที่จะมารับหนัก นะเป ไปนะครับเราก็เพียงแต่เอา สายเปนะครับมาทำแบบเดียวกันนะฮะ สายเปที่เราต้องการเนี่ยมาทำแบบเดียวกัน นะครับก็คือ นะครับอย่างนี้ แล้วก็ล้วงเข้าไป ให้เป็นบ่วงใหญ่นิดนึง นะแล้วก็ นะครับคล้อง ค่อมตัวนี้เข้าไป นะครับ แล้วก็ดึงให้ตึง ตอนนี้ก็ นะครับเราสามารถที่จะนะครับผูกไปที่จะรับน้ำหนักได้ เหตุผลที่ เราต่อเชือกแบบนี้ก็มันจะเกิดความสะดวกในการที่เราจะแกะแก้ออก ถ้าเราใช้เงื่อนพิรอดต่อเนี่ยมันจะนะครับเมื่อเรานอนไปแล้วเนี่ยน้ำหนักมันจะดึงนะให้เชือกเนี่ยแน่นโดยเฉพาะเชือกที่เป็นเชือกแบนเนี่ยมันจะแน่นมากแล้วแก้เงื่อนพิรอดนี่ยากแต่ถ้าใช้เงื่อนลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะแก้ ออกได้ง่ายมากนะครับแล้วก็สามารถจะปรับ นะเงื่อนแบบนี้ทำให้เราสามารถปรับความยาวของสายเปลนะฮะเลื่อนไปเลื่อนมาได้สะดวกกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการใช้ อุปกรณ์เสริมตัวนี้ต่อสายเปล ในการต่อเชือกนะครับนอกจากจะใช้ไม้แล้วเนี่ยนะครับถ้าใครนะครับพอมีงบประมาณที่จะซื้อตัว carabiner ได้นะครับก็จะทำให้เกิดความสะดวกสบายกว่า นะครับโดย carabiner ที่ใช้ต้องเป็น carabiner ที่ใช้สำหรับปีนเขานะครับซึ่งอาจจะมีแบบที่ราคาไม่แพงก็มีนะครับอย่างตัวนี้ก็ประมาณสองร้อย ดูให้ดีนะครับมันจะระบุเรื่องของการรับน้ำหนักไว้ที่ตรงด้านด้านนี้ นะครับ วิธีการก็แบบเดียวกันนะครับใช้ทำเงื่อนแบบนี้ก่อน นะฮะ ล้วงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา carabiner นะครับ มาคล้อง นะแล้วจัดให้ดี นะครับอันนี้เป็นปลายที่อยู่ทางด้านกับต้นไม้ นะครับ นะต่อไปก็เป็นปลายที่จะผูกเปลก็ทำแบบเดียวกันนะครับ นะล้วงเข้าไปทำให้เป็นบ่วง จากนั้นเราก็ นะครับบ่วงตัวนี้มาคล้องกับ carabiner แล้วก็ดึงให้ตึง นะครับ ก็จะรับน้ำหนักได้ดีเวลาออกก็จะง่าย นะครับง่ายกว่า นะครับแล้วก็เพียงแต่ คลายบ่วงตัวนี้ออก แล้วก็ ครับปลดออก เช่นเดียวกันฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ดันออกไปให้บ่วงนี้มันคลายออก แล้วก็เอาออกจาก carabiner ซึ่งเวลาที่เราจะจัดระยะของเปลเนี่ยมันจะสะดวกกว่าการใช้ขอนไม้ นะครับ อันนี้ก็เป็น ถ้าเราต้องการความสะดวกมากยิ่งขึ้น ที่เห็นอยู่นี่คือลักษณะของเปลที่แขวนเรียบร้อยแล้วนะครับนะเราจะแขวนเปลก่อนนะครับ เรายังไม่กาง flysheet คุมเปลอีกทีหนึ่งเพื่อเดี๋ยวเราจะจัดเรื่องของระยะ flysheet อีกทีหนึ่ง แต่ลักษณะของการแขวนเปลเนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะพยายามแขวนให้อยู่กึ่งกลางระหว่างต้นไม้ทั้งสองต้น แล้วก็ความเอียงของสายเปลเนี่ยนะครับก็จะมีความเอียงประมาณ สามสิบ องศา นะครับวิธีการที่จะดูว่า สามสิบ องศาเป็นไงก็ใช้ลักษณะนี้ครับ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยประมาณนี้ก็คือ สามสิบ องศานี่ใช้ได้ละ ส่วนความสูงของเปลเนี่ยนะครับก็จะให้อยู่ในระดับที่เป็นระดับเอวเพราะว่าในการใช้งานเนี่ย นะครับเราขึ้นลงจะได้สะดวกนะครับเวลาที่เราสามารถจะนั่งไปบนเปลมันก็จะสะดวก นะฮะในการที่นะกรณีที่เราต้องกางเปลนะครับสองชั้นนะครับเราอาจจะต้องทำให้ตัวนี้ยอให้ตัวนี้ต่ำลงนิดนึง นะครับก็จัดระดับความสูงของปลายเปลให้ดีแล้วก็ผูกเปลอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อเป็นลักษณะของการกางเปลที่เรียกว่าคอนโดนะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะใช้หนึ่ง flysheet กับ สองเปลได้นะครับ หลังจากที่เรานะครับขึงเชือกสัน นะครับ กาง flysheet ขึ้นมาแขวนไว้บนนี้เรียบร้อยแล้วเรายังไม่ได้จัดระยะกึ่งกลางนี้นะฮะเราเรามาแขวนเปลก่อน พอแขวนเปลเสร็จเนี่ยเราจะสามารถจัดความนะระยะตรงกึ่งกลางที่จะให้ flysheet เนี่ยมันคุมเนี่ยนะครับเปลทางหัวท้ายได้เท่าๆกันได้โดยการที่เราเนี่ยสามารถจะปรับเลื่อนตรงนี้นะครับให้ได้ เราสามารถที่จะเลื่อน ซ้ายขวาเพื่อที่จะให้ ตัวเนี่ย flysheet ของเราเนี่ยมันอยู่ นะครับมีระยะนะของขอบ flysheet กับหัวเปลเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยเท่ากันอย่างตอนนี้เนี่ยฝั่งนี้มันเยอะไปเราก็สามารถจะลูดไปฝั่งนี้ได้ นะครับแล้วเราก็ไปปรับ ฝั่งนี้ให้ตึง นะฮะ เราก็จะได้นะสะดวกในการที่ จะนะครับปรับระยะของ flysheet กับเปลนะการการกางก็จะนะครับยืดหยุ่น ทีนี้ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเหตุผลที่เราใช้ลักษณะเงื่อนที่รูดเนี่ยก็คือนอกจากปรับเลื่อนซ้ายขวาได้แล้วเนี่ย น้ำหนักของนะ flysheet ทั้งหมดเนี่ยมันจะตกลงไปอยู่บนเชือกตัวนี้ แทนที่ถ้าเราไม่ใช้เชือกตัวนี้เนี่ย มันน้ำหนักทั้งหมดมันจะตกไปอยู่ที่หูตัวนี้ อีกหน่อยหูตัวนี้มันก็จะสึกหรอแล้วมันก็เสื่อมหรือมันขาดโอกาสที่มันจะขาดมันก็ นะได้ง่ายกว่าการที่เรานะผูกแบบนี้อย่างนี้เราก็เพียงแต่แค่ใช้ขึงตึงแค่นั้นเอง นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ที่ นะเกี่ยวข้องกับ flysheet แล้วก็เปลขั้นตอนต่อไปก็คือการที่เราจะขึงนะฮะชายหลังคา flysheet ของเราให้ตึง ทีนี้ไอ้มุมของชายหลังคา flysheet ของเราเนี่ย มันจะสัมพันธ์กับความยาวเชือกเส้นนี้กับ นะฮะความสูงของเชือกสันหลังคา ในกรณีนี้เชือกของเรามีแค่สองเมตร เราผูกแล้วเนี่ยมุมจะแคบเกินไปถ้าเราอยากจะให้มุมนี้กว้างขึ้นเราต้องต่อเชือก เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีเชือกสำรองตัวนี้เอาไว้นะครับในการที่จะผูก แล้วก็เงื่อนที่จะใช้ในการต่อเชือกตรงนี้ก็คือเงื่อนที่เราสอนไปแล้วคือเงื่อนพิรอด นะครับก็โดยการที่เราใช้ นะครับซ้ายทับขวา เสร็จแล้วก็มาขวาทับซ้ายนะครับ ต่อเงื่อนเข้าต่อเชือกเข้าไป นะ เพราะฉะนั้นเราการที่เราต่อเชือกเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ความยาวของเชือกเราได้ยาวขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานะครับ ต่อเชือกมายาวแล้วเนี่ยก็จะทำให้สันหลังคาเรา นะครับ มีมุมที่กว้างได้มากยิ่งขึ้น นะเชือกตรงนี้ก็จะทำมุม สี่สิบห้า องศากับสันนะฮะแนวของชายหลังคานะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการปัก หลักหรือจะไปผูกกับอะไรก็แล้วแต่ครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นการผูกชายนะฮะฟลายชีทให้ตึง โดยการที่อาจจะผูกกับหลักอย่างนี้ก็ได้หรือถ้าอยู่ในป่าเราก็อาจจะมีต้นไม้อะไรที่ผูกแล้วแต่นะครับ เงื่อนที่จะใช้ในการผูกชายฟลายชีทตรงนี้ก็คือเงื่อนผูกรั้ง นะครับ ก็ นะครับจะมีประโยชน์ทำให้เราสามารถจะปรับความตึงได้วิธีการก็ นะครับรายละเอียดอยู่ในคลิปนี้ก็คือ สเต็ปก็คือวนเข้าไปสองรอบกันนะครับ หนึ่ง สองทำเป็นขดลวดเอาไว้นะฮะ แล้วก็ข้ามไปฝั่งนี้ ครับแล้วเราก็ วนเข้ามานะอันนี้เป็นการลักษณะแบบผูกแบบคล้ายๆปลูสิก ครับแล้วก็เราสามารถจะ ลูดนะครับให้มันตึงได้นะครับก็คือปรับความตึงของตรงบริเวณเส้นนี้ได้ นะครับโดยการเห็นไหมฮะ ดึงมาฝั่งนี้แล้วก็ ครับตึง นะมันฟลายชีทก็จะตึงมากโดยการใช้เงื่อนผูกรั้งตัวนี้ นะครับช่วย ครับอันนี้ก็คือลักษณะของนะฮะฟลายชีทแล้วก็ เปลที่กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับขอบของ นะฮะฟลายชีทก็จะตึงทั้งหมดทั้งสี่ด้านนะครับเราสามารถจะปรับความตึงได้ทั้งสี่ด้าน การที่ฟลายชีทตึงนี้ก็จะมีผลต่อการที่เมื่อมีฝนตก นะครับน้ำก็จะไม่มาขังสะสมแล้วก็สามารถจะระบายไปจากฟลายชีทได้อย่างรวดเร็ว นะอันนี้ก็เป็นนะครับเปลที่ ฟลายชีทที่กาง นะครับได้ เรียบร้อยพร้อมที่จะพักอาศัยค้างแรมได้ นะครับเราสามารถจะผูกเปลใต้ฟลายชีทนี้ได้ถึงสองเปลนะครับเพราะความสูงที่ เราได้ขึงเอาไว้ นะฮะ